นี่โอ้ my god ฉันอยู่บน ยู เอฟ โอ หรอเจ็ดอย่างที่ต้องรู้ในการอัปเดตของฮาโลวีนนี้นะท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าเฉยๆนะเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตนะท่านผู้ชมแบบมันมีอะไรกันบ้างมีเรื่องข้องใจอะไรเกี่ยวกับการอัปเดต แล้วก็จะมีประมาณเจ็ดหัวข้อนะเกี่ยวกับการอัปเดตนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะไปอ่านดู ก่อนจะคอมเมนต์นั้นก็ฝากกดไลค์หน่อยท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน อย่างแรกนะท่านผู้ชม map นี้มีการอัปเดตฮาโลวีนก็ใน map อาจจะดูหน้าตาแปลกๆเออก็คือมันมีอัปเดตฮาโลวีนเรื่องแรกมีแค่นี้แหละ <laughs> เรื่องที่สองนะท่านผู้ชมมีกิจกรรมเกี่ยวกับการหาของเพื่อมาแลกรถนะท่านผู้ชม นี่ก็จะมีกิจกรรม Candy Corn Hunt นะท่านผู้ชมซึ่งมันจะให้เราหาตั้งแต่ระดับง่ายไปสู่ระดับแบบโคตรยากเลยนะท่านผู้ชม easy hard easy medium hard extreme insane ท่านผู้ชมแล้วก็จะมีคำแนะนำนะ แต่ละที่แต่ละอย่างมันหายังไงนะนี่ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมระดับระดับง่ายระดับปานกลางระดับยากนะท่านผู้ชม จะแบบของจะอยู่ในอยู่ในพื้นที่ต่างๆภายใน ที่มันมีอาคารอะไรแถวนั้นเออ ไม่ได้มีบนภูเขาอะไรอันนี้อันนี้ผมพูดถึงแบบระดับแบบตามระดับแรงนะส่วนระดับ Extreme กับ Insane นะท่านผู้ชมจะมีทุกที่ในแมปนะไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาอะไรต่างๆเออผมก็ได้ทำคลิปพาหาไปทุกคันแล้วก็ไปย้อนดูกันได้นะ ก็จะมีกิจกรรมแลกรถประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ้าใครยังไม่มีรถเผื่อแบบเพิ่งมาเล่นใหม่เงี้ย ผมจะเอารถให้ดูแล้วกันทุกคันเลยนะนี่ที่ผมได้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ห้าคันนะ คันแรกก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะท่านผู้ชมซึ่ง มันก็ซ้ำกันเหมือนปีที่แล้วนะแต่ถ้าใครเพิ่งเล่นแบบนี้ใหม่ปีนี้ก็ถือว่า เซอร์ไพรส์อยู่เป็นรถที่แจกฟรีอืมแล้วก็คันต่อมาอันนี้อันนี้ถือว่าดีอยู่นะ ไม่มีล้อนะท่านผู้ชมคันนี้อืม สีส้มเหมือนกับคันแรกเลย แล้วก็คันต่อมาจะเป็นยกสูง มีตกแต่งด้วยกระโหลก ยกสูงแบบล้อโคตรใหญ่อะไรประมาณนั้นก็จะพูดไปเร็วๆเลยแล้วกันแต่ผมชอบที่สุดก็คือคันนี้นะท่านผู้ชมแบบ โอ้โหแบบเหมือนแบทแมนนะดูดิ เหมือนรถจ็อกเกอร์มันธีมสีเขียวน้ำเงินใช่ไหมน้ำเงินเข้มๆม่วงๆอะไร คันสุดท้ายก็คันนี้นะเป็นคล้ายๆกับคันที่สองที่ผมพาดูคันส้มๆอ่ะท่านผู้ชมใช่ปะ คล้ายๆกันเลยถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันก็ขับก็จะประมาณนี้ก็จะมีควัน ควันแดงใช่ไหมอันนี้ แต่อันนั้นจะเป็นควันส้มไปแต่อันนี้นี่ อันนี้สามารถยิงปืนได้ด้วยนะ กดไปตรงที่รูปมือ ดูดิรถแบบดูดิโคตรโคตรเท่อะ ผมเพิ่มความเร็วได้ไม่เยอะก็จะขี่ให้ดูเล็กน้อยนะก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะแต่ของมันจะหายากนะระดับง่ายมันก็ง่ายแบบง่ายจริงๆนะแต่ระดับแบบยากก็ยากแบบโคตรยากอะท่านผู้ชมหากว่าจะเจอไว้ชิ้นส่วนใช่ไหม รถมันก็จะตกแต่งด้วยการมีหนามใช่ไหมรถนี้จะพูดเยอะหน่อยเพราะว่าผมผมก็ชอบเลย ชนไปหนึ่งทีเป็นไงรถค่าแรงดีโอ้ไม่กอดโอ้โห ลบทิ้งไปซะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมเรื่องการตกแต่งภายในเมืองบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหมอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ลืมว่าฮาโลวีนมันจะมาช่วงนี้ใช่ไหมล่ะ เออก็จะมีการตกแต่งธีมสีส้มดำนะท่านผู้ชมก็จะเห็นพวกอะไรเนี่ยประมาณนั้นก็จะเห็นพวกฟักทอง บางทีก็จะเป็นฟักทองสีขาวๆอะไรประมาณนั้นแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าเรา spawn บ้านมันจะตกแต่งในบ้านให้เราด้วยป่ะเดี๋ยวผมลอง spawn หลังนี้แล้วกันผมจะสุ่มๆ spawn ดูเอานะว่าบ้านแต่ละหลัง มันจะตกแต่งธีมฮาโลวีนยังไงนะท่านผู้ชมก็ มารอดูกันเอ้าไม่มีเหรอ นี่ไงเอออันนี้จะมีหลุมศพว่ะ เออว่ะเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลยเอาหลังไหนดีวะ นี่ลองหลังนี้ เป็นบ้านเรือดำน้ำเรือดำน้ำปีที่แล้วผมจำได้เขาเอาฟักทองคู่ใหญ่มาใส่แบบ น้ำทั้งสองฝั่งใช่ป่ะนั่นไงปีนี้ก็ทำเหมือนเดิมเว้ย เออว่าฟักทองวิ่งทะลุไม่ได้นะ เออว่าเห็นไหมมันจะมีการตกแต่งเดี๋ยวผมจะพาสุ่มสุ่มดูบ้านหลังหลังใหม่นะผู้ชม สุ่มดูสักสี่ห้าหลังแล้วกัน อ่ะปราสาทก็ได้ ปราสาทมันจะเป็นแบบยุคเก่ายุคโบราณเขาจะตกแต่งยังไงวะ เกี่ยวกับฮาโลวีน ใครชอบหลังไหนก็ลองมาดูกันเอานะ มีไหมเนี่ย เอ้าอ๋อใส่ฟักทองสองอัน ไม่มีอะไรมากเลยหลังเนี้ยลบทิ้ง เอ้าแล้วผมจะบ้าใหม่ทำไมเนี่ยดูหลังไหนวะเออดูหลังนี้ดิ หลังเอเจนซี่นี่มันบ้านน่ากลัวอยู่แล้วถ้าตกแต่งฮาโลวีนนี่มันจะเป็นยังไง บ้านร้างเอเจนซี่ผมชอบเรียกอ๋อใส่แค่ฟักทองเหรอ ไม่มีอะไรนะ หลังนี้ดิพื้นที่ว่างเปล่า หลังนี้ก็มีฟักทองตรงนี้ <laughs> สี่สี่อัน ทำไมไม่มีอะไรเลยเหรอ ไหนลองหลังนี้ดิ เออหลังนี้แปลกนะท่านผู้ชมมีใยแมงมุมเออมาทำดี ไอ้ใยแมงมุมปีนได้ด้วยนะ แข็งทื่อไปเลยดูดิ เขาก็มีแมงมุมโคตรยักษ์เลยโอ้โห เดี๋ยวดูบ้านหลังใหม่ดิ เออบ้านหลังนี้ดิบ้านพรีเมียม บ้านพรีเมียมหลังเนี้ย โอ้โหมีใยแมงมุมดำๆเลยท่านผู้ชม สามารถไต่ได้ปะ <laughs> เดี๋ยวต่อมามาดู State Unlock ตกแต่งยังไงวะ บ้านยักษ์ บ้านใหญ่คฤหาสน์ บ้านยักษ์เรามีตกแต่งวะเนี่ยโอ้โหไม่มีเหรอ มีแต่บ้านที่แบบหลังเล็กๆนะที่จะตกแต่งเออวะ ไม่ดูต่อละ <laughs> เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมรถที่เราหาได้เว้ย อันนี้ผมจะพูดโยงกับเรื่องเรื่องของการหาของมาแลกรถนะ รถทั้งห้าคันเนี่ยมีโอมีโอกาสโดนลบนะท่านผู้ชมนะซึ่งมันจะผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนหรือกี่เดือนอันนี้ผมไม่รู้ ผมว่ามันมีโอกาสโดนลบออกหรือจะหรือจะเอาไปใส่ใน วี ไอ พี แบบเนี้ยเห็นไหมรถปีที่แล้วปีก่อนๆมันก็มาอยู่ในนี้อันนี้ผมไม่รู้นะแล้วแต่ผู้พัฒนาเขาจะ พิจารณาเอาว่าจะทำยังไงอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะท่านผู้ชมรอลุ้นว่าเขาจะเอาออกหรือเปล่าแต่ทุกปีที่ผ่านมาเอาออกหมดนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะว่าเราหายากมากนะเกี่ยวกับรถอะไรเนี่ย เออ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเขาเอาเอาออกก็ รีบใช้ให้คุ้มแล้วกันท่านผู้ชมมันจะได้คุ้มกับที่เราหามาแบบอย่างเช่นผมชอบคันนี้ผมก็จะขับแต่คันนี้เวลาไปเล่น ใช่ไหม เออ แบบเขาจะมีโอกาสลบจริงๆนะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหน Easter egg เงี้ยฮาโลวีนใช่ไหม แต่เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยเกี่ยวกับการหารถคริสต์มาสอันนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะ ผมมีอยู่สองเทศกาลแหละเทศกาลไข่กับฮาโลวีนใช่ไหม เออมันจะหารถนี่รถเทศกาลไข่ก็จะประมาณนี้ Easter egg ของเราไหนเดี๋ยวนี้หาไม่เจอแล้วนี่ไงคลิกไปคลิกไม่ได้นี่ไงนี่ไงเออที่เป็นรูปกระต่ายอะไรเนี่ยเออใช่ไหมนี่อันนี้เป็นรถปีที่แล้วหรือเปล่าอันนี้เป็นรถปีนี้ อืมรถปีที่แล้วจะเป็นคล้ายๆยานอวกาศเลย เออก็จะประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมแบบเขามีโอกาสลมนะก็ถ้าใครอยากเล่นก็รีบเล่นถ้าใครหาได้แล้วก็ไม่ต้องเสียดายนะเล่นไปเลยถ้าใครขี้เกียจหาก็ไม่เป็นไรยืมเพื่อนขับก็ได้ <laughs> แต่ถ้าใครอยากหาเอามาขับเล่นเออแบบเป็นรถฟรีที่เขาให้มาแบบระดับผมว่ามันอยู่ในระดับพรีเมียมได้เลยนะพวกรถพวกนี้เออเขาออกแบบมาดีนะดูดิ มีสันมีเหลี่ยมยิงปืนได้อย่างเช่นคันนี้ผมโคตรชอบเลยอันนี้หาไม่ยากนะอันนี้หายี่สิบห้าชิ้นก็ไปแลกได้แล้วคันนี้ เออถ้าใครไม่อยากได้เอาคันนี้ก็ได้นะเผื่อชอบเหมือนผมไงเออถ้าใครชอบคันไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะสำหรับรถก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับเรื่องการ ที่เขาจะเอารถพวกนี้ออกนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกัน เออ เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมอันนี้ผมจะพูดถึงระดับคนที่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี ส่วนตัวนะท่านผู้ชมมุมกล้องที่เราสามารถปรับได้จะกดปุ่ม Shift กับ P ใช่ไหมในในคอมนั่นแต่ในโทรศัพท์ผมไม่รู้ว่ามันปรับมุมมุมกล้องแบบนั้นได้หรือเปล่า อันนี้ผู้พัฒนาเขาได้ล็อกไว้นะในช่วงเทศกาลฮาโลวีนผมว่าน่าจะหลังเทศกาลฮาโลวีนหรือแบบกิจกรรมเก็บไข่หมดอะไรเนี่ย <laughs> เก็บไข่บ้าเลยกิจกรรมหารถอะไรพวกนี้หมดเออผมว่าผู้พัฒนาเขาน่าจะเอาออกนะ เขาน่าจะเอาออกบ้าเลยเขาน่าจะเอาระบบนั้นกลับมาที่มันเปลี่ยนมุมกล้องเล่นได้ไกลๆเลยผู้ชมเออแบบเล่นได้แบบซูมเข้าซูมออกเพราะว่าเขาป้องกันการแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนโปรใช่ไหมมุดไปที่ไหนก็ได้มุดไปดูชิ้นส่วนพวกเนี้ยเออแล้วก็มันจะหาได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นเอออันนี้เขาก็ปิดไว้ก็ถือว่าดีนะ ที่แรกผมก็ว่าจะใช้มุมกล้องอันนี้เลยหาท่านผู้ชมมันสามารถมุดไปที่ไหนของแมปก็ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไร เออมันจะไม่ได้เอาเปรียบกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าคนที่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี จะได้เปรียบตรงที่แบบเขาปรับมุมกล้องอะไรมันจะหาของง่ายอะไรประมาณนั้น ก็ดีนะที่ผู้พัฒนาเขาเอาออกเออ แต่ก็ไม่เป็นไรก็รอดูเทศกาลฮาโลวีนหมดหรือกิจกรรมอันนี้หมดเขาก็จะ น่าจะเอามุมกล้องนั้นกลับมานะสำหรับคนมีเซิร์ฟ วี ไอ พี เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องปืนนะท่านผู้ชมผู้พัฒนาเขาได้อัพอัปเดตเกี่ยวกับปืนใหม่นะท่านผู้ชมก็คือแก้บั๊กปืนผมไม่รู้ว่าปืนมันบั๊กตรงไหนวะเดี๋ยวผมมารอดูเลยปืนยิงผี ปืนพ่นผีออกมาจากปืนได้ปะ มันบั๊กตรงไหนวะตกแต่งอะไรใส่ skin bug เหรอ ผมไม่รู้นะว่าเรื่องเรื่องบั๊กปืนนี้มันบั๊กยังไงท่านผู้ชมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมที เออผมก็งงเหมือนกันมันบั๊กอะไรเขาบอกเขาแก้บั๊กในอัปเดตเขามีเขียนไว้มีปืนเกี่ยวกับเออมีลายซอมบี้อะไรปะ มารอดูใหม่ดิ <laughs> ลายปืนซอมบี้ ลายปืนนี่โคตรเยอะนะท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กอะไรวะอันนี้ลายอะไรลายมั่วซั่วนี่มีด้วยเหรอ ลายมันแปลกๆว่ะ หรือผมคิดไปเองวะ เหมือนคิดไปเองว่าเขารักแต่เขาไม่รักโอ้ my god เจ็บจี๊ดปีดถึงสวง ไม่มีลายอะไรเกี่ยวกับ ฮาโลวีนเลยเว้ยแต่ลายมันแปลกๆว่ะเขาทำมาใหม่ไปเนี่ยเออว่ะลายไม่คุ้นเลย แต่ผมชอบน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินแดงโคตรเท่เลย นี่อะไรนะแก้บั๊กตรงไหนวะถ้าใครรู้ก็บอกผมทีว่าปืนมันบั๊กอะไรมาก่อนนะผู้ชมเออปืนมันบั๊กอะไรมาก่อนวะอันนี้ผมพยายามหานะในดูกล้อง sniper ดิ ซูม ไม่แน่ใจวะ ว่ามันบั๊กอะไร บั๊กถือปืนอะไรหรือเปล่าบางทีถือลูกซองมัน ดูแปลกๆหรือเปล่าหรือยังไงแต่ก่อนปกตินะไม่มีเลยไหนลองถือปืนมาทุกบอกดิ ปืนไหนปืนไหนมีปัญหาเรียกมาเคลียร์ดิ ปืนไหนมีปัญหา ไม่มีนะแก้บั๊กน่าจะแก้บั๊กปืน <laughs> ประมาณนี้ท่านผู้ชมโอ้ไม่ฉันพกปืนเยอะจังเลยลบปืนออกก่อนฉันไม่ใช่คนเลวไม่ใช่ละล้อเล่นท่านผู้ชมเรื่องต่อมาก็คือการอัปเดตบ้านนะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ตกแต่งดีผมได้ทำคลิปพาหาตู้เซฟไปแล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากดูอีกผมจะพาไปหาอีก <laughs> บ้านนี้จะตกแต่งน่าจะเป็นบ้านเกี่ยวกับม้านะท่านผู้ชมเป็นบ้านที่แบบหรูหรามากเลยนะบ้านเลี้ยงม้าสำหรับสำหรับแบบคนรวยหรือคนไม่รวยก็แล้วแต่นี่แบบมันสามารถเลี้ยงม้าแบบดูดีมันตกแต่งไฟก็จะมีรูปม้าอะไรในบ้านต่างๆแบบตกแต่งแบบดีมากท่านผู้ชมสวยงาม ผมว่าเป็นบ้านอะไรที่ดีเหมือนกันนะ นี่ดูดิชั้นบนแบบสาวๆน่าจะชอบน่าดูตกแต่งอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาพูดคร่าวๆนะตู้เซฟก็เดินมาตรงนี้นี่ท่านผู้ชมเห็นคอกม้าปะก็กระโดดลงไปในกองฟางนี่ก็จะทะลุลงมาแล้วก็จะเจอกับ ตู้เซฟก็สามารถหยิบเงินได้เลยเหรอเนี่ยโอ้ my god เออก็จะประมาณนี้ ทางขึ้นก็ขึ้นเหมือนเดิมเออถือว่าดีนะคอกม้าอะไรสามารถเปิดปิดได้ด้วยอืมถือว่าดีแล้วก็สามารถเปิดปิดประตูตรงนี้ได้เห็นไหมเออ ก็มีม้าที่ได้แชมป์ด้วยนะท่านผู้ชมดูดิม้าได้แชมป์สองสมัยเลยเหรอเนี่ยเออเปิดประตูก็จะมีลำธารหน้าบ้านก็ถือว่าเป็นบ้านตกแต่งที่สวยงามนะ ท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ็ดเรื่องการอัปเดตฮาโลวีนที่ต้องรู้ไว้นะท่านผู้ชม ก็มีเรื่องปืนใช่ไหมที่เขาแก้บั๊กเข้ามาที่เหลือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮาโลวีนยกเว้นเรื่องปืนเรื่องเดียว มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงกับอัปเดตนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้จัดไป เออว่าอันนี้แถมแล้วกันท่านผู้ชมไม่มี ยู เอฟ โอ ว่ะเดี๋ยวผมจะลองมาขับดูดิขึ้นบันไดไปสักหน่อยดินี่ไงพรีเมียมนะเขามีจะมาจากเทศกาลฮาโลวีนหรือเปล่ากับบรรยากาศฮาโลวีนหน่อย นี่โอ้ my god ฉันอยู่บน ยู เอฟ โอ หรอเออดูดิโอ้เข้ากับบรรยากาศมากนะผู้ชม นี่มันอะไรกันหรอเนี่ยเฮ้เลขความเร็วเท่าไหร่วะพูดเลขแปดสิบเหรอกี่ลงได้ปะอ๋อถ้ากดลงมันก็ลงถ้ากดขึ้นมันก็ขึ้นบังคับไม่ค่อยเซียนโอ้ย ไอ้กอดโอเคโดดลงละอ้าวออกนอกแมปเลยเปลี่ยนท้องฟ้ากลับมาเป็นสีเดิมโอเค แล้วก็ผมบ๊ายบาย ไปเร็วไปเร็ว